ติดละข้างหลัง
พระอาจารย์บอกว่าให้เอาทั้งวัดก็คงจะไม่ไหวคงจะได้แค่สองกิ่ง
พอ
คงจะได้แค่สองกิ่ง
พอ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 อ้อยนี่แหละนี่แหละ
พอแบบนี้ละ
เอ้า
ตัดง่ายถูกต้อง
อุ้ยมันมีรังนกอะ
ฮะ
รังนกมีตัวมันไหมนะ
นี่แหละวิธีเอาทุบนี่อย่าให้มันขาด ให้มันหย่อน
ได้ ใช่อย่างนี้เอาง่าย ไม่รู้นะเนี่ยแบบนี้
โอ้ยลูกขอชิมก่อน นี่นะคะผลงาน ตอนนี้เหนื่อยหอบมากเลย เสียดายที่จี๊ดเราเหยียบมัน
มันเสียดายก็เก็บไม่ได้
นี่ วิธีตัดลำไยที่ถูกก็คือเวลาเลื่อยกิ่งลงมาอย่าให้มันหัก
อย่าให้มันขาดจากกัน
กิ่งแรกนี่เป็นการซ้อมมันก็เลยหล่นลงพื้นนี่ตรงนี้เลย แต่อันเนี้ยต้องมืออาชีพ โหสายบุญของเรา
อดทนมาก
บอกมีย่านอดทน
ทนแดดทนฝน
ถึกและอดทน นอกจากงานปรมัตถ์แล้วงานสวนเราก็ยังไม่ยอมแพ้
อดทนไว้อดทนไว้ บอกเลย
สู้ตายสู้ตายไหม
สู้ตายสู้ตาย
โอเค สาธุ อ้าวชาวสวนหันมาด้วยชาวสวน ชาวสวน
ว่าไม่ออกมาจากทางไหนเนี่ย
ตัดเสร็จก็ต้องลงมาเก็บ สู้ไหมคะ โชว์พวงลำไยหน่อย
สู้ตายค่ะ
สู้ตายค่ะ
จะหมดแรงแล้วค่ะ
จะหมดแรงอยู่ละทั้งแดดโห แต่ไม่หวั่นเลยนะคะเนี่ย
เนี่ย
สายบุญสายอึดสายถึก เดี๋ยวตอนเย็นต้องไปนั่งสวดมนต์อีก จะนั่งหลับไหมเนาะวันนี้
สู้ตาย
สู้ตาย โอเคค่ะ นี่ค่ะ ไปเดี๋ยวแม่ว่าจะพาไปดูพี่คนแกไปเก็บผักหวานอยู่ คือที่เนี่ยมีทุกอย่างเลยโอ้ยพี่จี๊ดดอกสโหน เนี่ย
ไหน
นี่
ยังไม่เห็นเลย
นี่
ไหน
นี่ไงต้นสโหนข้างหน้าเนี่ยต้นสูงๆนะ เห็นหรือยังเหมือนดอกแคนะนั่นน่ะคือต้นสโหน
อ๋อ อ๋อมันยังไม่มีดอกเลย
ว่าบ่จะค่ะคุณอ้อยเอาให้ได้เนี่ยผู้ถุงสีมาแล้วเจ้าค่ะ มาแล้วมาแล้ว เบอร์หนึ่งมาแล้วเจ้าค่ะเบอร์หนึ่งมาแล้ว แมน
อันนี้นะคะจะเป็นต้นผักหวานนะคะวัดพระอาจารย์มีทุกอย่าง
อยากได้อะไร
อยากได้อะไรมีหมด ถ้าอยากได้ทำก็ต้องปฏิบัติเอง พี่เก็บหมดหรือยังคะ
ยัง
ยังไม่หมด
ค่ะยังมีหลายต้นค่ะตรงนี้ก็มีข้างหลังค่ะข้างหลัง
ยังไม่หมดบัตร
ยังไม่หมดบ้าน
อาหารขึ้นกังหันพรุ่งนี้เช้า
มา
พรุ่งนี้แกงผักหวานใส่วุ้นเส้นนะ
นี่พี่จี๊ดเราไปแกงนะ
ก็ได้
นั่น
หรือจะให้อ้อยแกง แกงคั่วเหรอหรือแกงอะไร
เก็บเลยแน่ข้างบนน่ะใช่ข้างบนเอาเลย
พี่จี๊ดแกงคั่วหรือว่าแกงอะไร
แกงแบบใส่น้ำอะต้ม
แกงคั่วธรรมดา
ไม่แกงเหมือนแกงคั่วนะใช่ไหม
ใช่ใช่แกงธรรมดาแก
น่าจะใช่มั้งไม่รู้ว่าแกงอะไรอ่ะ
ที่ปกติเราใส่ชะอมแต่เราใส่ผักหวานแทนนะเหรอ
เออ
แกงธรรมดา
อ๋อได้ได้
ไม่ได้ซดน้ำอ่ะเหมือนแกงอ่อมเหมือนอะไร
เออได้ได้
แหมคนนั้นน่ะแกงครั้งแรกผ่าน
นี่ ดูนะคะ ดูต้นผักหวานงามมาก
นี่ค่ะได้ครึ่งถุงไปละ นี่นะคะครึ่งถุงไปแล้ว
โอ้ย
เยอะมาก
สวยสวยสวย
โอ้ย
ฮะ
อ้อยตัวสูงอ่ะอ้อยมาตัดพวงนี้เลยดิ
เดี๋ยว
ความสูงไม่ถึง
ทำอะไรก็เอา
ว่า
คนแก่คนโบราณเขาบอก
ต้นกับ